ตายแล้ว สายแล้ว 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 จะทันไหมเนี่ย โอ้ย สายแล้ว สายแล้ว สายแล้ว
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สายไม่พอ สภาพนี่ดูไม่ได้เลยนะ หน้าที่ของพนักงานแนะนำสินค้าต้องทำคนอื่นให้สวย แต่ตัวเธออะยังดูไม่ได้เลย ดูอย่างนิวสิ เขามาทำงานตรงเวลาทุกวัน ทั้งผมสวยหน้าเป๊ะ เธออะหัดทำให้ได้อย่างเขาบ้างสิ
ค่ะ ค่ะ เจ๊ ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังหนูจะปรับปรุงค่ะ ยายนี่มีเวทมนต์หรือเปล่า ทำไมผมไม่เคยชี้ฟูเลยสักวัน บ้านก็อยู่ไกลกว่า แต่ว่ามาทำงานเช้ากว่าเราทุกวันเลย นิว ทำไมผมเธอสวยจัง บอกเคล็ดลับฉันมาได้ไหม
ได้สิ เดี๋ยวฉันมาแป๊บหนึ่งนะ มะเหมี่ยว อ่ะ นี่ ตัวช่วยผมสวยของฉัน เธอเอาไปใช้ตอนนี้เลยอะ
ไม่ได้ ถ้าเจ๊เดินมาเห็นฉันกำลังหนีบผมอยู่ ฉันโดนดุหูชาแน่
เจ๊ไม่รู้หรอก เพราะว่าเนี่ยเป็นหวีไฟฟ้ายูเลอร์แบบไร้สาย
ถ้าเจ๊มาถามบอกว่าฉันไปเข้าห้องน้ำนะ
หวีไฟฟ้ายูเลอร์แบบไร้สาย เครื่องนี้มีเทคโนโลยีไอออน ถนอมเส้นผม ลดไฟฟ้าสถิต ตัวเครื่องร้อนเร็วภายใน 20 วินาที ใช้แล้วผมตรงสวยเงางาม เป็นแบบไร้สาย แค่ชาร์จแบตไว้ พกไปใช้ที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องเสียบปลั๊กให้ยุ่งยาก
หุย ร้อนเร็วจริง เรียบลื่นมาก จับถนัดมือ ดีไซน์ก็สวย แถมยังสีชมพูถูกใจสุดๆ
เนี่ยค่ะ อยากได้สีผมประมาณเนี้ย
สีนี้เลยค่ะ เหมาะกับลูกค้า ย้อมออกมาจะทำให้หน้าสว่าง
น้องใช้อะไร ทำไมผมสวยจังเลยคะ
อุ๊ย มีเคล็ดลับค่ะ
เจ๊คะ มะเหมี่ยวไปทำอะไรมา ทำไมผมดูสวยขึ้น
นั่นสิ เมื่อเช้ายังหัวฟูอยู่เลย
มะเหมี่ยวอยู่ไหนนะ ไหนบอกว่ามาถึงแล้ว
อ้าว ชมพู่ ฉันอยู่นี่
อ้าว นี่เธอเองเหรอ เมื่อกี้ฉันก็เห็นแค่ผม ไม่คิดว่าจะเป็นเธอ โอ้โห ผมเธอสวยเงามาก เธอออกจากแก๊งผมฟูไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ผมเธอสวยมากจนจำไม่ได้เลยอะ เธอแอบไปใช้ทรีทเมนต์อะไรมาบอกมาเลยนะ
เฮ้ย ผมสวยจัง ขอโทษนะครับ
อุ๊ย
ผมคุณสวยจนใจผมละลาย ถ้าผมขอไลน์จะรังเกียจผมไหมครับ
ให้เลย ให้เลย แกหล่อขนาดนี้
ได้ค่ะ
ไปก่อนนะครับ
ว้าย มะเหมี่ยว ผมเธอสวยจนมีหนุ่มมาจีบเลยอะ จะใช้อะไรบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่เลย เคล็ดลับผมสวยของฉัน
นี่มันหวีไฟฟ้าที่ฉันเพิ่งกดสั่งไปเลยนี่ ของจริงสวยมาก งานดีสุดๆเลย ฉันขอเข้าแก๊งผมสวยกับเธอด้วยคนนะมะเหมี่ยว
ได้สิ
แม่ หนูไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย เมื่อไหร่แม่จะซักผ้า
โอ๊ย แม่ยุ่งอยู่เห็นไหมเนี่ย เพิ่งเปิดร้านเสร็จลูกค้าก็กำลังเข้าไป ไปใส่ชุดเดิมไปก่อน
แม่ค้าคะ แนะนำลิปให้หน่อยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ จะเป็น
แม่ หนูหิวข้าวจะเที่ยงแล้วหนูยังไม่ได้กินข้าวเลย
ติดทนนาน โอ้ย เห็นไหมว่าแม่ยุ่งอยู่ ถ้าว่างเดี๋ยวจะไปสั่งแกร็บให้ อดเอาไปก่อนไป
แม่จ๋า หยุดยาว 4 วัน หนูอยากไปเที่ยว เพื่อนหนูไปเที่ยวกันทุกคนเลยนะแม่นะ
เห็นไหมเนี่ยว่าแม่ทำงานเนี่ยจะเอาเวลาไหนพาไปเที่ยว
ปิดร้านไปสักวันสองวันก็ได้ หนูยังไม่เคยเห็นแม่ปิดร้านเลยนะแม่จ๋า นะนะนะ
โอ้ย รักษาปิดร้านก็ขาดรายได้สิ เห็นไหมนี่แม่หาเงินอยู่
ก็หนูเบื่อ
เบื่อก็เอาโทรศัพท์ไปเล่นไป แม่จะทำงาน อย่ามากวน ตายแล้ว ตายแล้ว สายแล้ว สายแล้ว เจ๊สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ทำไมวันนี้ถึงมาสายล่ะคะ
วันนี้พี่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
จะอุบัติเหตุอะไรก็ช่าง เวลาทำงานก็คือเวลาทำงาน ต้องจัดการให้ได้แล้วก็ต้องมาให้ทันค่ะ
บอกแล้วว่าเจนอะโหด คราวหน้าอย่ามาสายอีกล่ะ
โอ๊ย ชมพู่ไม่มีครอบครัวแบบพี่ ชมพู่ไม่รู้หรอก ตื่นมานะจะลูกจะผัว กว่าตัวเองจะได้มาแต่งตัวก็สายแล้ว ทาครีมกว่าจะซึมเข้าผิว เหนียวก็เหนียวกว่าจะได้ใส่เสื้อผ้า
โอ๊ย ก็นึกว่าสายเพราะอะไร เอานี่ โลชั่นกันแดดแจ๊บ เกลี่ยง่ายซึมเร็วแม่เหนียว เอาไปทา แก่แล้วก็งี้แหละ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
เจ๊กลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่ะ เมื่อเช้ามาสาย 10 นาทีก็ต้องอยู่ชดเชย 10 นาทีค่ะ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเจ๊ก็เสียเปรียบสิ เวลา 10 นาทีที่เสียไปอะ ทำไงอะ
ก็ได้ค่ะ ว้าว กันแดดแจ๊บเกลี่ยง่ายซึมเร็วจริงๆ เลย โอ้โห วันนี้มาก่อนเวลาตั้ง 15 นาทีแน่ สวัสดีค่ะเจ๊
วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะพี่พร
ค่ะ
วันนี้มาทำงานเร็วแปลก
ๆ เจ๊ พี่เลิกงานแล้วนะ กลับก่อนนะคะ
อ้าว ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะคะ เหลืออีกตั้ง 15 นาที
เจ๊ลืมอะไรไปหรือเปล่า เมื่อเช้าพี่มาก่อนเวลาตั้ง 15 นาที
ฮะ
วันนั้นพี่มาสายเจ๊ก็ให้อยู่ชดเชย วันนี้พี่มาเร็วพี่ก็ต้องกลับก่อนสิ
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ เจ๊จะเอาเปรียบพี่เหรอ
คิดตังค่ะ
69 บาทค่ะ ใส่ถุงไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ อุ๊ย อันนี้อะไรคะแม่ค้า
ซองอั่งเปาจ้า
อุ๊ย อั่งเปาอันเท่าไหร่คะพี่
อันละ 20 บาทจ้ะ
โอ้ อันละ 20 บาทเองเหรอ งั้นหนูเอาหมดนี่เลยค่ะแม่ค้า
ทั้งหมด 14 อันเป็น 280 บาทจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ อย่างต่ำหมดนี่ก็ต้องได้สัก 3,000 แล้ววะ ปกติเราก็เป็นคนดวงดีอยู่แล้วด้วย รีบกลับไปแกะดีกว่า มาลุ้นกันซองแรกจะได้เท่าไหร่ มาลุ้นกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย ซองเปล่า อันนี้ก็ซองเปล่า อันนี้ก็ซองเปล่า แม่ค้าขี้โกง แม่ค้า
คะ
หลอกกันได้ง่ายแบบนี้เลยเหรอ เอาซองเปล่ามาขายบอกว่ามีอั่งเปา
พี่ยังไม่ได้บอกเลยนะคะ ว่ามันมีอั่งเปา มันคือซองใส่อั่งเปาค่ะน้อง
ก็หนูถามตอนแรกแม่ค้าบอกว่ามันเป็นซองอั่งเปา มันก็ต้องมีอั่งเปาอยู่ข้างในสิ
โอ้ยน้องเข้าใจผิดแล้วค่ะ
เอาตังค์หนูคืนมาเลยนะ งั้นหนูจะไปแจ้งความข้อหาหลอกลวง
เดี๋ยวพี่คืนตังค์ให้ก็ได้ค่ะ น้องอย่าไปแจ้งความเลยนะคะ นี่ค่ะ
คราวหลังอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ รู้ไหมมันเสียความรู้สึก
สาวน้ำพริกค่อยได้ยินว่าลูกชายผู้ใหญ่บ้านน่ะเรียนจบแล้วจะกลับมาอยู่บ้าน
อีหลีบ่
เห็นว่าผู้ใหญ่ตู้เพิ่นจะให้ลูกชายเพิ่นลงสมัครผู้ใหญ่บ้านต่อจากเพิ่นด้วยเด้
ลูกชายเพิ่นหล่อบ่
โอ้ย ค่อยๆ เห็นในรูปน่ะ หล่อเท่สมาร์ทพุ้นเด้
ตำแหน่งเมียผู้ใหญ่บ้านต้องเป็นข้อยคนเดียวเท่านั้น
โคกกลางซิตี้
ป๊าดติโต ตัวจริงหล่ออีหลี หล่อบักคัก
น้ำหอมวินเซนต์ฮอลิเดย์
หล่อเท่สะอาด ตัวก็หอมหอม
พ่อสวัสดีครับ
อ้าว มาถึงแล้วบ่เจ้าลูกชาย พร้อมที่จะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านแทนพ่อแล้วใช่ไหม
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมครับ
พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านมาหลายปี รักหมู่บ้านและชาวบ้านที่นี่มาก ฝากลูกดูแลแทนพ่อด้วยนะ
ไม่รู้ว่าชาวบ้านจะเรียกผมไหม
บะ ถ้าไม่เลือกลูกผู้ใหญ่บ้านแล้วจะเลือกใคร
มิทีน ถึงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ทำไมไม่ปลุก
นางผู้หญิงคนนั้นมันเป็นไผ
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
นี่เหรอหนูนินิวแฟนลูก
ใช่ครับพ่อ
แฟน
ที่จริงเรียนจบแล้วนะ ครอบครัวนินิวจะให้ไปช่วยธุรกิจที่ต่างประเทศ แต่นินิวอยากมาอยู่กับผมที่นี่ครับพ่อ
หลังจากเลือกผู้ใหญ่บ้านแล้ว พ่อจะไปขอหนูนินิวให้ ระดับผู้ใหญ่ตู้แล้ว ไม่มีคำว่าน้อยหน้าใคร
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
เฮ้ย นางแนะแนว
จะมาแนะแนวอะไร มันชื่อนินิว
เออ นั่นแหละ ชื่ออะไรเรียกก็ยาก หน้าก็ไม่สวย พี่มิทีนชอบไปได้ยังไง
นางมารหัวใจ
ยินดีเลยเด้อ ผู้ใหญ่บ้านหนุ่มเอ้ย มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
ขอบคุณครับ
ขอบใจจ้า
เอาผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ตั้งใจทำงานนะลูก ฝากเอ็นดูลูกชายกับลูกสะใภ้ผมด้วยนะครับทุกคน
ต่อไปพวกเฮาก็จะมีผู้ใหญ่บ้านทั้งหล่อทั้งเก่ง หมู่บ้านเฮาก็จะเจริญรุ่งเรืองมีสง่าราศี
ห้วย แต่ก่อนบ่มีราศีเลยซั่นบ่
เห็นผู้ใหญ่บ้านหล่อก็เว้าหยอกไปสละ
ดีใจด้วยนะจ๊ะ หนูชื่อน้ำพริกนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกบ้านด้วยนะคะ
คุณหนูนินิว คุณเป็นไอดอลหนูเลยเด้นี่ ทั้งสวยทั้งหอม สมกับเป็นลูกคุณหนูอีหลี
ใครๆ ก็หอมได้จ้ะ แค่ฉีดน้ำหอม
โอ้ย หนูฉีดมาหลายอันแล้ว หอมแป๊บเดียว บางกลิ่นนะ กลิ่นก็ฉุนจนจะอ้วก
เธอต้องใช้น้ำหอมวินเซนต์เท่านั้นจ้ะ น้ำหอมวินเซนต์กลิ่นฮัก
ป๊าด หอมมาก ถ้าหนูฉีดแล้วจะเหมือนลูกคุณหนูไหมนี่
เหมือนจ้ะ หอมเหมือนลูกคุณหนูไง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมะเหมี่ยว เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ผู้ใหญ่บ้านค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
หมาหนูหายค่ะ ไปตามหาหมาช่วยหนูหน่อย
นินิว เสร็จธุระเดี๋ยวผมพาไปนะ
ค่ะ
พี่ผู้ใหญ่คะ พี่ผู้ใหญ่อยู่บ้านไหมคะ
พี่ผู้ใหญ่คะ ช่วยด้วยค่ะ มะม่วงหนูหายค่ะ พี่ผู้ใหญ่
ฮะ มะม่วงหาย
มะม่วงต้นนี้น่ะ หนูมองเช้ามองเย็นรอให้มันสุกเพื่อจะเอามาบ่ายโบก ไปช่วยดูหน่อยค่ะว่าอยู่บนต้นมันยังมีมะม่วงเหลืออยู่ไหม ไม่ใช่โจรลักไปหมดแล้วหรอ
ไปค่ะ พี่ผู้ใหญ่
นินิว เดี๋ยวผมมานะ
พี่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านคะผู้ใหญ่บ้านยุ่งไหมคะ
ไม่ครับ
พอดีเจ้าหน้าที่รางวัดจะมาวัดที่แม่ใหญ่แสง ก็เลยอยากให้ผู้ใหญ่บ้านออกไปดูช่วยกันค่ะ
ได้ครับ ผมเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งนะ
อย่าลืมฉีดน้ำหอมสิคะ
น้ำหอมวินเซนต์คอริเดย์
หืม คุณเป็นผู้ใหญ่บ้านที่หล่อเท่แล้วก็ตัวหอมที่สุดเลย
หอมแล้วคุณชอบไหม
ชอบสิ
นี่ พี่ผู้ใหญ่อยู่ไหม มีเรื่องขอความช่วยเหลือ
ไม่อยู่ ออกไปทำงานกับผู้ช่วยมะเหมี่ยว
ระวังตัวไว้ด้วยนะ
ผู้ช่วยมะเหมี่ยวทั้งสาวทั้งสวย
ออกไปทำงานด้วยกันทุกวัน
ไม่อยากจะคิด
ผู้ใหญ่บ้านเสร็จยังคะ ก็จะถึงเวลาเปิดงานกฐินแล้วนะคะ
ไปครับ
เดี๋ยว ฉันจะไปด้วย ทำไมวันนี้คุณต้องฉีดน้ำหอมด้วย
ก็ผมก็ฉีดทุกวัน
แล้วทำไมวันนี้มันหอมกว่าทุกวัน
ก็นี่หอมมันกลิ่นเดิม คุณเป็นอะไรนี่นิว
น้ำหอมวินเซนต์กลิ่นฮัก
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ คุณยังตัวหอมเหมือนเดิมเลยนะ คุณหนูของผม
ผู้ใหญ่บ้านคะ นั่นผู้ใหญ่บ้านคำผานเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกน้อยค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ลูกชายผู้ใหญ่ตู้ มีสง่าราศีสมกับเป็นผู้ใหญ่บ้านหนุ่มไฟแรง เมียก็สวยผิวพรรณก็ดี ออกงานด้วยกันตลอด สมกับเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านจริง
ผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่นี่เองตามหาตั้งนานแน่
อื้อหือคุณอะไรตัวหอมหอมอย่างกับเทพบุตร
พอดีว่ารองเท้าหนูหายค่ะ
กระติบข้าวหนูหายค่ะ
ไปหารองเท้าช่วย
ไปหากระติบข้าวช่วยหนูค่ะ ไปหากระติบข้าวค่ะ
หยุด เอามือออกจากผัวฉันเดี๋ยวนี้นะ ผู้ใหญ่คำผานแก่แล้วก็ดูให้มันดีๆหน่อย ฉันคือเมียตัวจริง คุณก็เหมือนกัน คุณผู้ช่วยทำไมถึงไม่รู้จักปฏิเสธ ส่วนสองสาวเจ้าปัญหา ต่อไปมีเรื่องอะไรให้มาบอกฉัน ฉันจะจัดการเอง เพราะฉันคือแม่ผู้ใหญ่
เฮ้ย คุณหนูแปลงร่าง